อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม วันนี้ก็จะมาพูดถึง อี พี สองนะผม RC ร้อย อัพความแรงหนีเมียบ่นนะผม ก็หลังจากที่ผมไปลงกลึงมาแล้วนะผม ซึ่งนี่คือผมได้ทำการแยงเสื้อแล้วก็ปาดฝาสูบไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือฝาสูบนะผม นี่ครับ ทรงก็จะโหดหน่อยนะผม ช่วงนี้ฝนตกนะ ผมจะรีบพูดไว้นิดนึงนะผม ฝาสูบเนี่ยผมทำเบ้าไว้ที่ หกสิบ มิลนะผม สิบสี่จุดห้า ซีซีนะผม นี่บอกนะ อ่า แล้วก็ลูกสูบนะผม อ่า ผมปาดนะผม ปาดไปมิลนึงนะผม ปาดขอบเนี่ย เดี๋ยวผมเลื่อนนี่ โอ้โอ้แป๊บหนึ่ง อ่าเนี่ย คือผมปาดไปมิลนึงนะผม แล้วก็เสื้อสูบผมก็ยกทั้งไอดีเสีย เดี๋ยวยกมาให้ดูเลยดีกว่า นี่ อ่า แต่ประเก็นผมขาดไปแล้ว นี่ครับ อ่า ปอกก็จะบางเจี๊ยบเลยนะผม ซึ่งปกติไหมว่าปอกมันบางนะผม แต่ประเก็นผมมาขาดเรียบร้อยแล้ว ผมต้องซื้อประเก็นใหม่อีกแล้วนะผม ซึ่งผมก็เพิ่งประกอบไปด้วยนะผมเดี๋ยวแป๊บนึง นี่คือช่อง ไอ ดี ไอเสียนะผม ส่งมาได้นะผม แยงเสื้อนะผม เป็นไง โอเคไหมครับ ซึ่งเนี่ยครับผมระเบิดตรงนี้นะผม แข้งผมก็เกาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่คือลูก อาร์ จี วี Standard นะ นี่คือลูก Standard จริงๆอ่ะ คือ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่อ่ะ ลูก อาร์ จี วี Standard นะผม เห็นไหม ห้าสิบเก้ามิลนะผม แทบจะเต็มแข้งเลย แล้วดูปลอกนะผม นี่คือปลอก อาร์ ซี เดิมๆนะ คือปลอกเดิม ได้ทำการตัดตีนปลอกเข้าไปนะผม ตัดตีนปลอก modify ทำการทำช่องทำอะไรนะผม ช่องพอดไอเสียก็จะกว้างนะผม กว้างนิดนึงนะ ช่องพอดไอเสียนะผม เห็นไหม ทรงมันจะเป็น เอ่อ ยู เอฟ โอ นิดนึงนะผม อันนี้ก็ให้คนตาดีเขารู้กัน แต่ไม่บอกนะยกกันกี่มิลอ่ะ พวกเนี้ย โอเคนะผม นี่ นี่คือลูกนะผม ประเก็นเนี่ยต้องลองสองแผ่นนะ ผมกันเหนียวไว้นะผม ผมลองจะใช้สองแผ่น ก็การสูบแล้วก็พูดไปแล้ว ลูกสูบก็พูดไปแล้วนะผม ชุดลีดสี่เนี่ย เอ่อ ผมลองงบลูกค้าอยู่นะผม แล้วก็ประเก็นฝานะผม ซึ่งผมตัดเองไงแหละ เนื่องจาก อาร์ ซี แม่ง ผมขี้เกียจไปสั่งตัดอะ สั่งตัดเนี่ยมันแผ่นละร้อยสี่สิบบาทนะผม อ่า เป็นอลู เอ้ย เป็นทองแดงนะผม หนา ศูนย์จุดห้า มิล เดี๋ยวจะไปสั่งตัดอยู่แหละ อันนี้ผมใส่ตัดมาเทียบไปเฉย ตัดไว้น่าจะหกสิบสอง หกสิบสามนู่นแหละ คือจะพอดีเบ้าฝาเลย ประมาณนั้น อาจจะใหญ่กว่าเบ้าฝาไปนิดนึง นิดหน่อยนะผม สิบสี่จุดห้า นะ เบ้าฝาตัวเนี้ย หรือสิบ สิบ สิบสามเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันนะผม ทำไว้นะผม ทำไว้สองเบ้านะผม อีกเบ้าหนึ่งของลูกค้าอีกคนหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะผม เสื้อสูบผมแยง เท่าๆนี้แหละ ก็คือให้ดูอีกทีนะผม ขอบข้างผมเปิดออกกว้างสักนิดนึงนะผม แล้วก็ ปอกเนี่ย ทางลงกลึงความจริงเขาจะไม่คว้านให้แล้วนะผม เขาบอกว่ามันบาง ก็คือมัน มันก็บางจริงแหละ เพราะว่าปอกมัน หกสิบสองจุดห้า เองนะผม ลูกหกสิบ ลูกห้าสิบเก้ามิลนะผม ถือว่าบางแล้วนะผม เนี่ยเหลือครับขอบปอกไม่ ไม่กี่มิลเอง อ่า เห็นไหม เห็นไหม เสื้อสูบผมก็แยงนะผม ซึ่ง อาร์ ซี มันด้อยกว่าเมด ตองหนึ่ง เพราะว่ามันมีแค่ กี่พอร์ตเองอะ สี่พอร์ตเองนะผม ซึ่งเมดตองหนึ่งมันมีห้าพอร์ตนะผม ห้าพอร์ตใหญ่ๆเลยนะ อันเนี้ย อาร์ ซี มันเล็กนะผม เนี่ยผมที่แกะมาผมต้องแยงเพิ่มนะ เพราะว่า เหมือนว่ามันจะแยงไม่พอนะผม ผมต้องแยงเข้าไปอีกเยอะเลยแหละ ไอ ดี เนี่ยผมต้องแยงขึ้นไปอีก เดี๋ยวผมจะแกะแยงกันอยู่นะผม อ่า ปาเกตินเสื้อผมก็จะไปซื้อใหม่นะผม ขาดไปแล้วเมื่อกี้ตอนถอด ต้องเปลี่ยนสองแผ่นนะผมโยนทิ้งไป ลูกสูบนะผม ท่อ ท่อตีนะผม ก็ไฟ ไฟเดิมนะ ผมยังเป็นพื้นฐานไฟเดิมแผ่นคลัตช์ ลืมเอาให้ดูนะผม ซึ่งผมประกอบไปแล้วแหละ อ่า ถ้าใครรู้ก็ดูหน้าเฟซผมก็ได้นะผม มีเป็นแหวนทองเหลืองนะ ผมกึงเป็นแหวนทองเหลือง ซึ่งหลาย ซึ่งมันมีเม้นต์หนึ่งใน Facebook เนี่ยแหละ บอกว่าแหวนทองเหลืองมันจะหัก ผมว่าแหวนทองเหลืองมันเหนียวนะผม ผมว่ามันเหนียวเลยแหละ ง่ายด้วยนะผม มันง่ายนะผม แหวนทองเหลืองเนี่ย มันดีเลยแหละ ผมชอบนะผม ก็คือตามความชอบใครความชอบมันแหละครับท่านผู้ชม คือผมจะมาบอกว่า เอ้ย แหวนเหล็กดีกว่า แหวนทองเหลืองแย่กว่า ผม ผมว่าไม่เกี่ยวอะ เพราะว่า มันก็เอาไว้แค่กดคลัตช์เฉยๆ แต่แหวนทองเหลืองผมเนี่ย ที่ต้องกึงไว้เนี่ย เพราะว่า มันต้องบางลงกว่าของเดิมนะผม คือผมหนา หนากว่าเดิมเนี่ย หนากว่าเดิมมันน้อยหนึ่งนะผม แต่บางลงกว่าของเดิมมัน เพราะว่าคลัตช์เนี่ยผมใช้หวีสองชั้นนะผม นี่คือของเดิมนะ ผมหนากว่าของเดิมมานะผม แต่บางกว่าของเดิม โอเค แบบหนากว่าของเดิมก็มีนะผม สั่งกึงได้นะผม เป็น ราคา ร้อยห้าสิบบาทนะผม เป็นเหล็ก ถ้าเป็น ทองเหลือง สองร้อยสามสิบบาทนะผม ก็ราคาประมาณนี้นะผม สั่งกันได้ รวมส่งนะจ๊ะ ซึ่งแผ่นคลัตช์เนี่ย ใครอยากให้คลัตช์อยู่นะผม ส่งมาที่ผมเลย ผมจบที่หกร้อยบาทรวมส่งกลับนะผม ส่งหวีเดิมมาพอนะผม คลัตช์ผมเปลี่ยนใหม่เป็นของเทียม เทียมตะเกตโอเคเลยนะ ผมว่ายังไงก็อยู่อ่ะ ลูกห้าเก้าอยู่แน่นอนนะผม ผมรับประกันแหวนทองเหลืองกับหวีคลัตช์เนี่ยหนึ่งปีเต็มๆนะผม แผ่นคลัตช์คงไม่รับหนึ่งปีนะ เออ ก็เป็นประมาณนี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ เฟซบุ๊ก สนใจหลีดคาร์บอนแยงเสื้อปาดฝา ท่อไอเสียนะแกะอุทัยนะผม ตีตามสเปคลูกสั่งผมได้เลยนะครับ พร้อมกับส่งรถมาไล่ไล่คาบูจูนคาบู รับงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับสองจังหวะนะผม สี่จังหวะตอนนี้ยังไม่ค่อยทำเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีเวลาว่างนะผม สองจังหวะนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ทำเต็มที่นะ นี่ก็คือทำแบบไปเรื่อยๆนะผม ลูกค้าไม่เร่งไม่รีบนะผม อ่า พูดถึงคันนี้จบที่เท่าไหร่นะผม หมื่นห้าพันบาทนะผม เดี๋ยวจะมารีวิวกันดีกว่าว่า หมื่นห้าพัน บาทเนี่ย รวมอะไรบ้างนะผม ก็คือเฉพาะเครื่องกับท่อแล้วก็มีกล่องไฟเนี่ย คาบูชุดลีดสี่นะผม อันนี้ผมเกริ่นไปแล้วมีสเตอร์นะผม ส่งงานที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี พี เอส นะผม มีให้เห็นแน่นอน ก็ตามนั้นนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ